อยากเห็น Blood Hunter ออกของสาย Scout หน่อยตีกระใบต่ออ่ะตีกระใบต่อยิงตียิงใบยิงใบยิงเห็นยิงใบยิงเห็นไม่ต้องไปไหนแล้วเพื่อนเอาดูครับผมเขาผิวอยู่นะผิวอยู่นะใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะแล้วมึงจะเอาคนได้ปะล่ะอ๋อชนะแล้ววิ่งสาดเลยละครับพี่ชายไปไหนละครับไปไหนกูฟาดสวนสู้เหรอมึงสู้เหรอมึงสู้
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เอาละครับผมขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายทั้งบ้านใกล้แดนกรุงบ้านทุ่งแดนไกลนะครับผมมีพี่คนนึงนะครับผมเขาบอกว่าอยากเห็น Blood Hunter ออกของสาย Scout หน่อย ไอเราก็ไม่ได้แบบอยากจะเล่นให้ดูหรอกนะถ้าไม่มีคำว่าฆ่า จบเลยทุกอย่างคือจบ
<laughs> เออแม่งโคตรแบบชัดเจนจัด
จบเลยคือได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะผมนี่คือเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าปูชนียบุคคลไม่ได้ดิมันแก่นะมันเขาเรียกว่าหิ้งครับผมเล่นหิ้งครับผมเรียกว่า เขาแบบว่าลงมาโปรดพวกเราแล้วนะฮะพวกเราก็ต้องเล่นให้ชมนะครับผม
ปกติเราเคยเจอที่แบบว่าขอวิสเลออกของเหมือนสเกลอย่างเงี้ยป่ะ เออนี่มาบัตรฮันเตอร์ก็ดูดีกว่าวิสเลหน่อยอ่ะตรงๆก็คือมันก็คงไม่มีใครแบบว่าเอาตัวซับไปแบบทำของ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็
carry หรอกเนาะ เออ
ก็ต้องถามว่าเล่นได้ไหมอ่ะเล่นได้ครับผมปกติแล้ว
อันนี้ก็บอกว่า
Scout เขาออกอะไรกันบ้าง Rune Cleaver ป่ะ
อ่าฮะมันก็แล้วแต่บางสายก็เล่นเจาะเกาะเลย
ได้
ใช่ไหมแต่สำหรับสายแก๊งสเกลมีหลายสายอ่ะบางคนก็เล่น Codex เลยแต่ว่าไม่เราไม่เล่นแบบนั้น
ใช่ใช่ เราจะเล่น
ก็เอาแบบว่าเล่นได้จริงหน่อยแล้วกัน
แบบ คือต้องบอกก่อนนะว่าเราจะต้องทำให้เขาแบบเขาภูมิใจนะครับผมจริงๆครับจะไม่ทำให้เขาผิดหวังเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเขาอุตส่าห์ที่จะมาพิมพ์แบบนี้เข้ามาแล้วนะพวกกูบอกว่าพวกกูคอมเมนต์มึง20 อันแล้วมึงไม่อ่านกูสักอันเอ้ามึงไม่ใช่คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดนะครับผมแล้วตรงนี้ก่อนเลย1โตครับผม1โตก่อนฮะ สำหรับวันนี้นะผม Blood Hunter ของเรานะผมเป็นฮีโร่ จะพูดว่าไงเดีย เป็นฮีโร่แบบว่าสายแก๊งนะผมที่เป็น carry นะครับ มันก็เก่งไหมผมว่ามองว่ามันไม่ค่อยจะแบกได้เท่าไหร่ครับเพราะตัวมันเองมันต้องแบบว่าเกิดประมาณนึงอ่ะเกิดกว่าศัตรูนะว่าเถอะ
เฮ้ยแล้วถามว่าสเกลแบกได้เปล่า
Scout โธ่กูเชื่อใจ Scout ไงแต่กูไม่เชื่อใจ
เห็นป่ะแล้วเขาบอกออกของเหมือนสเกลเพราะฉะนั้นมันก็มีความเป็นสเกล 50%
ใช่เหรอ
มันก็คือไอเทมเหมือนสเกลไงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบกได้เหมือนกัน เห็นไหม
ลองดูนี่คือเอาเหมือนตั้งแต่แรกเลยนะนี่ Scout ออกนะ
เออ ชิ้นแรกยันชิ้นสุดท้ายเลยนี่คือแบบเนี่ยสเกลกูมาเนี่ยเห็นนะโลเอจิเห็นไหมขวาน
อัน ใช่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 
รองเท้ากดด้วยไม่ออกขาไม้เห็นไหม
ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นพวกอะไรเดี๋ยวที่ปกติมึงชอบออกไอ้
เออเดี๋ยวดูไปเรื่อย
Scout นี่ต้องมีขวดนะปกติมึงชอบเล่นขวดนะ
ๆเดี๋ยวขวดให้หนึ่งขวดไปกลางอ่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ค่อยว่ากัน แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ผมก็แล้วแต่แล้วกันนะคิดซะว่าตัวนี้เป็น Scout นะผมแพ้ชนะก็ยังไม่รู้เหมือนกันอ่ะเนี่ยมาเลยครับผมขวด
แต่ส่วนใหญ่สเกลเล่นแบกได้แต่แพ้นะแต่ต้องยอมรับกันตรงนี้หน่อยตรงๆ
แต่สู้ไงรอบนี้ก็ต้องสู้ไง ตอนนี้แพ้ไม่ได้ต้นมันเสียชาติชายของเรา
มาขวดมาเนี่ยอยากเห็นขวดก็จัดให้
ก็ต้องบอกกันไปก่อนว่า Scout เนี่ยมันต้องแบบขวดแล้วแบบเดี๋ยวดูกันนะอีกทีนึงครับว่า มันคือนี่อย่างน้อยๆไม่ได้เห็นแล้วอะ wind walk ไม่ได้เห็นแล้วปกติแล้ว Bloodhunter เล่น wind walk ได้นะใช่ไหมล่ะมันแบบเก่งนะแต่ไม่ได้เห็นแล้วชิ้น
บอก blink แทน
ใช่มัน blink แทน ulti แล้วก็ blink หนีอะไรเงี้ยครับผมเพื่ออะไรมันก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ ก็ไม่รู้ครับผมแต่ว่ามาแล้วครับผมนี้นี่ครับผมแล้วทำไมคนอื่นหนีหมดแล้ว
แค่บอกเพื่อนเขาว่าขอคิวดิ ulti ให้เลย
เฮ้ย
เพื่อนถึงกับหลีกทางหลบซ้ายหลบขวา คือแทบจะแบบว่ากระโดดเกาะต้นไม้แล้วเมื่อกี้ คือแบบเชื่อมันเกินไปหรือเปล่ากับทีมอะไรที่แบบว่าใจดีกันขนาดนี้
บอกว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังแล้วกันไปขอเวลกลางนะกูให้ ให้ครับผมได้ครับ แบบว่าวัยรุ่นหน่อยวัยรุ่นหน่อยแบบคุยกันง่ายครับผมแบบนี้ เรียกว่าคุยภาษาเดียวกันนะผมเราอยากชนะเหมือนกันนะ
ปกติ Scout กูจะไม่ออกขวดบัตรผลิตใช่ไหมบัตรจะเล่นใช่ไหมกูต้องเอาโพสต์พายมาเล่นก่อน
ไม่ต้องเล่นก็ได้มั้ง
ต้องเล่นเผื่อปั๊มเผื่อฉุกเฉิน
มันก็ไม่ต้องเป๊ะทุกชิ้นตั้งแต่อันแรกก็ได้
ด้วยความที่ว่าเราแบบมันโอกาสชนะโอกาสแบกมันจะแบกได้แบบ Scout ไง มึงเชื่อใน Scout เปล่ามึงเชื่อเปล่า
กูตอนนี้กูไม่เชื่อมึงแล้วตอนนี้กูเริ่มแบบว่ามึงเองยังไม่มั่นใจเลย
เฮ้ย
มึงมั่นใจ Scout อะแต่มึงไม่มั่นใจ Bloodhunter ไง Blood มัน ให้กูพูดไหมล่ะ พูดได้ไหมล่ะ Blood มันตัว last shot อะ Scout มันมี ulti ไงนี่ไม่มีไง แล้วนี่ครับ ulti สาดเข้าไปแล้วผมก็จะพยายามจะหนีครับผมแต่ก็เดินเดินไปได้ไม่ไกลแล้วฮิวโอ้โห นี่ผมใบทีนึงแล้วเอาสองนะครับเนี่ยแล้วคืนกลับมาผมเลือดเต็มมาตอนนี้เราต้องต่อผมโอ้โห เพื่อนช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูด้วยกูยังอยู่นี่ครับผมยังได้อยู่นะฮะช็อตนี้โอ้เจ็บแสบเจ็บแสบ เจ็บช้ำ
ได้หมดเห็นป่ะโอ้โหสุดยอด
เกือบ
ด้วยความที่มันเป็น Scout ไง
<laughs> Scout เฉย
item แบบ Scout ไงมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยคิวได้แต่แบกได้เปล่าไม่รู้ไง
เปรียบเทียบหน่อยนะ Scout มีใบเรามีใบ skill หนึ่ง แต่ Scout ใบหมู่เราใบแค่ตัวเดียวครับผม skill หนึ่งของเราก็ตัวที่ใบ skill เดียวไป
Scout มีวอร์ดใช่ไหมเรามี skill 3เปิด map เรามีซูมเรามี ulti ที่แบบระยะไกลเหมือนกันเอ้ยมันก็เหมือนกัน
ใช่ ก็คล้ายกันนิดหน่อยแล้วก็ไม่เหมือนกันมากๆครับผม เสี่ยวมึงจะเหมือนกันได้ไงวะแม่งอันหนึ่งซูมอีกอันหนึ่ง อย่างหนึ่งใช้ได้ไกล
มา
ไม่ใช่งั้นรีจิเนก็ได้เอ้ยงั้น ไอพวกอะไรนะตัวที่มันฟาดเมื่อกี้
กาเดเตอร์
กาเดเตอร์ก็ได้เหมือนกันอ่ะก็กาเดเตอร์ก็ skill ไกลเหมือนกันเหมือน Scout แล้วผมล่าสุด ถ้าแป้งเป็นฟินจะไม่ว่าเลยแม่งไม่ได้ใกล้เคียงเลย เอางี้ดีกว่าไป อธิบาย skill หน่อยดีกว่าป่ะ
มา skill หนึ่งเป็น skill ใบ้
โอ้เดี๋ยวโดนนะผม ยิบหายแล้วผมหยาบคายจะจัดถ้าผมเตะอย่างนี้ก็คอพับดิไป
โอ้โหเสียดายว่ะ
ได้อธิบายอย่างเต็มภาคภูมิว่ะ
โอ้โหแม่งมาเยอะเกินโอ้โหลงหลุมหมดดิ
โอ้โห
skill หนึ่งเป็นใบนะครับ skill นี้มันจะทำการ ลดเลือดศัตรูด้วยก็จะ ใบ4วินาทีถ้าทุกครั้งที่เราตีเนี่ยมันจะเพิ่ม1วิจะตีแม่งไป100ครั้งก็100วิเลยครับจากที่4วิก็เป็น104วิประมาณนั้น
มึงไม่ต้องอธิบายละเอียดก็ได้เดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วเลยต้นเร็วๆ
นะ เหมือนมึงเติมชั่วโมงเกม
ไอ้เชี่ยมึงเสียเวลามึงเนี่ย
โอเค skill 2เป็นกินเลือดหรือว่าเวลาคิวได้จะได้เลือดคืน กิน creep ป่าได้ skill 3เวลาเลือดอีกทีมน้อยๆก็จะเห็นนะครับแล้วก็เห็นทั้ง map เลย ulti ก็เป็นการสาดเลือดยิ่งเดินยิ่งเลือดเยอะลดเยอะ
ใช่ใช่เป็น damage ที่เกิดจากการเคลื่อนที่ครับผมกระดูกกระดิกครับผมต่างๆนานาครับผมตรงนี้ครับใส่กันแล้วผม เราเปิดตัวเปิดใจมาผมวันนี้พยายามจะเข้าไปตีนะฮะโอ้โหแม่งเองเราเองก็ลำบากว่ะจำตรงเลยดูครับผมเขาเร็วนะครับแต่ว่าเราต้องเร็วกว่านะครับผมดูครับ ถ้า Blood Hunter วิ่งตามไม่ทันคือไม่มีตัวไหนตามทันแล้วล่ะครับเพื่อนโอ้ใบก่อนทีนึงครับผมแล้วก็ตีก็ใบต่ออ่ะตีก็ใบต่อยิ่งตียิ่งใบยิ่งใบยิ่งเห็นยิ่งใบยิ่งเห็นไม่ต้องไปไหนแล้วเพื่อนเอาดูครับผมเขาผิวอยู่นะผิวอยู่นะใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะแล้วมึงจะเอาคนได้ปะล่ะ ulti กูมาด้วยประเด็นนะ ulti พี่กูมาแล้วด้วยเดพี่กูเอาจริงด้วยเดประเด็นนะพี่กูตึงด้วยเดแล้วดูว่าผมคาบ่อโอ้โห ชิบหายแล้วนี่อะไรเนี่ยกูเห็นด้วยเดประเด็นเนี่ยประเด็นคือกูเห็นไง
อยากให้กูเห็นเยอะได้ไหมอ่ะไม่ได้กลับบ้านสักทีเนี่ย
<laughs> เฮ้ยต่อดิมันจะ กูเห็นด้วยไง
เดี๋ยวเราไปก่อนเรา
ประเด็นแล้วกูเห็นด้วยไงไม่ได้เห็นน้อยๆดิเห็นแบบหนักๆด้วยดิแล้วอะไรล่ะครับโอ้โหลองปะล่ะมึงลองอีกคนนึงปะล่ะเอายังไง
เอากูเห็นอีกแล้ว
เอากูเห็นอีกแล้วไป เฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย วับก่อนวับก่อน
เอ้า คลิปเห็น
โอ้โหเอ้ย
โอ้ยเกือบแล้วเกือบเห็นเยอะเลยเนี่ย
โอ้ดูดินิดเดียวอ่ะต้น
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
กูเอาเจาะเกาะเลยเป็นแบบเหมือนสเกลแบบวินบล็อกเคาะ3ทีเร็วๆอะไรอย่างนี้นะ
เออ
feel นั้นจริงๆไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะว่าเจลาไซมัน
ลืม
ถ้ามันออกคาราฟ้าหรือกด ulti มามันจะกันกายภาพ 100% เราจะตีไม่เข้า
ใช่ลืมฮีโร่เลยมาหน่อยสักหน่อยแล้วกัน ฮีโร่ทีมเราครับผมมีเป็นโคลนอสครับผมเกรฟคีเปอร์ครับไพโรเมนเซอร์นะฮะ ชาโดว์เบดครับผมแล้วก็บลัดฮันเตอร์นะครับผม ซึ่งก็ พูดตามตรงเลยก็ได้ครับผมว่าทีมเราก็ มีเราเนี่ยแหละครับผมที่ดูจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะฮะ มั่วครับผมค่อนข้างมั่วนะฮะ มั่วๆซั่วๆหน่อยนึงครับผมดูฮะ แต่มันก็ยังไปของมันได้เรื่อยๆนะฮะ ซึ่ง carry ครับผมทีมเราก็จะมีพวก Shadow เนาะมีโครนอสครับผม ส่วนตัวแก๊งๆก็ เกรฟคีเปอร์ครับผมกับทางด้านของไพโลก็โหดครับผม ส่วนฮีโร่อีกทีมหนึ่งครับผม มีเป็นนิมโฟล่าครับผมเจลาไซนะฮะ มูนควีนดังเก้นมาสเตอร์แล้วก็กลาดิเอเตอร์นะครับผม ก็ถือว่าเขาสนุกกัน 2-3 คนป่ะเพื่อน เรามาเอา assist ก็ยังดีนะฮะ ได้แวะได้เวียนนะผมว่าวนมานะประจบพบเจอกันนะครับสักหน่อยนึง แล้วนี่คืออะไรติดใจไม่กลับหรอ
แต่เก้นอยู่ด้วยมันเลยเอาห้าวหน่อย
<clears throat> สักหน่อยแล้วกันนะครับผมเราดูครับโอ้โหเยอะจริงๆว่ะเพื่อนวิ่งมาโดดได้ไหมโดดได้ไหมโดดใส่เราได้ไหม โอ้โหโดดใส่เราได้ไหม จะช่วยยังไงวะเนี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะเพื่อน โอ้โหแล้วบ้าด้วยดิพวกมันอะ แล้วเอาจริงเอาจังด้วยเดี๋ยวประเด็นนะครับ
พังพังพังชิไหพังกันหมดแล้ว
สู้คนนะครับผมอย่าบอกไว้ก่อนนะครับสู้คนนะครับผม
พังพังพังชิไหพังกันหมดแล้ว
เป็นใหญ่ในใต้ล่านะครับผมไม่ไหวครับ ดูกันไปนะตรงนี้ Homecoming Stone มาครับผมเจาะเกาะเวล 2เลยเหรอ
เฮ้ย ดังเก้นมาอีกแล้วว่ามาหาเลยว่ะมาถึงที่เลย
มันสู้มันไม่ได้เหรอวะ
มันมีเจราซาเอ๊ะมันมีกาเดเตอร์ไง
ถือว่าอ่อนให้หน่อยครับผมถือว่าถอยให้หน่อยให้มันเด็กมันตายใจครับผมความจริงเราสู้ได้นะเนี่ยเพื่อนผมบอกที่ผายแล้วกูโดนแล้วเนี่ยไม่ใช่เราครับผม
โอ้โหนี่ไง เนี่ยมันมานิมโฟล่าด้วยพามาทั้งทีมเลย
โอ้โห แสดงว่าเขามี วาร์ปเขาเรียกว่ามีวอร์ดครับผม ไปมึงก่อนเลย มึงก่อนเลยแล้วมาเอานี่ครับผม โอ้โหตีหนึ่งทีครับผมแล้วใบไว้ก่อนนะตีสองทีต้องใบเพิ่มครับผมเพิ่มแล้วเวลาไว้ก่อนแล้วเขาวิ่งเร็วเหลือเกินล่ะ โอ้โหตันได้ด้วยครับผม แม่ ชีวิตมึงยากจังล่ะชีวิตมึงยากจังล่ะฮะชีวิตมึงยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
มันค่ายากค่าเย็นด้วยนะฮิวแล้วฮิวอีก อะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้
โอ้ยฮิวสองฮิวเลยนะทั้งนิมโฟล่าทั้งกาเดเตอร์อีทั้งเจรานี่แบบเหนื่อยนะ
เออดิ
ค่ายากทั้งนั้นเลยแล้วดูดิของนิมออกมาแบบ เป็นตัวซับอย่างดีเลยอะ
ซับเลือดซับหนองตัวแบบช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม นี่ครับไม่สนใจครับผม ใครจะสนก็สนนะผมก็ไม่สนเหมือนกันตอนนี้ขอฟาร์ม creep ก่อนครับแย่แล้วนะฮะตอนนี้สถานการณ์ในเกมครับผมผู้ชมครับ ดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะตอนนี้ครับผม้
โอ ถ้าเจราคาถาฟ้านี่ตึงนะ
ทุกทาง ทุกทางอ่ะ
เจาะเกาะมานี่ไม่มีผลเลยนะ
เหรอ
มันเราต้องหาคอนมาคล้องไงต้องตีเวทไง
เอาเป็นว่าต้นกำลังจะบอกว่า เรากำลังจะแพ้แล้วครับผู้ชม
เฮ้ยไม่แค่กำลังสันนิษฐานว่าเกมมันจะตึงเฉยๆ
สกอร์ 17 เท่าอะ สกอร์ 17 เท่าด้วยเดี๋ยวประเด็นน่ะ
ดังเก้น 8-2 นะ
เรา 7-1 อ่ะเทียบค่าสัมประสิทธิ์แล้วเท่ากันเพื่อน
พังพังพังชิไหพังกันหมดแล้ว
เราเทียบค่าให้หมด จะได้มีกำลังใจครับผมนี่ครับ โอ้โห กันหน่อยไหมล่ะ หรืออย่างไรครับผมนี่ครับ
ปักที่บอมของเป็นขี้
เขา warp มาผมแล้ว warp กลับโอ้โหยังปั่นเลยเพื่อนแล้วโดมไว้ก่อนหรือเปล่าครับผมไม่โดมผม
เอ้าไม่ได้ไปตัวเดียว
โอ้โห ไม่ได้ไปเอา
เอ้านี่ฟอร์มันไม่น้อยก็เห็นอยู่แต่กูรอเลยอย่างเงี้ยใครจะอยู่ใครจะอยู่ใครจะไป
ใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะอยู่ใครจะไปโอ้ย
มันต้องมีตัวตกรถเหรอวะเวล10เนี่ยมึงจะไปพาไปไหนได้วะ
ใช่ไหมมันพาไปได้แค่ตัวหรือสองคนนี่แหละใช่ปะคนเดียวปะ
ใช่ใช่พาได้คนเดียวเอง
เออ
พาตัวมันไปเก่งคนนึงอ่ะ
11 นู่นน่ะ ใช่ก็เนี่ยตามสภาพครับผม ดูครับเราไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะฮะ อ้าวอะไรล่ะมึงเอยขอโทษครับผมขอโทษครับพี่ ขอโทษครับผม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรู้นะครับผมจะทำอะไรไม่ได้ครับ
ป้อมลีเจียงเตี้ยงเลี้ยว
พยายามที่จะกัดคีปกินเลือดก่อนนะฮะแล้วก็ถอยเลยครับผม เอาเท่าที่ได้ครับผมจะว่าโอ้โหโดนจับคุณชายแล้วว่ะ ไม่อยากให้เสียใครเลยว่ะเพื่อนทำไงดีวะ ดูเหมือนจะเสียเยอะด้วยเนี่ย ดูดิ ไม่มีทางที่จะหนีดังเก้นมาสเตอร์ทันเอาจริงๆนี่ครับแล้วเรียบร้อยครับผม
สิ้นสอง จงจดจำชื่อกูไว้
หนีดังเก้นทางตรงนี่เหมือนมอบอะ
โอ้
แย่แล้ววะเพื่อนแย่แล้วปะ
นิดนึง
ดังเก้นเทียบค่าสัมประสิทธิ์แล้วตอนนี้ไกลกว่าเราแล้ว นูไฟเบดว่ะ
ดับเปิร์กกันดับเปิร์กสเกลก็ออกดับเปิร์กกันใช่ปะ
ออกได้เอามาคิว ได้เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่นี่ถือว่าได้
โอ้จะลาคาถาฟ้าแล้วว่ะ
เหนื่อยอะ เหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อยครับผมผู้ชมครับ
พังพังพังชิไหพังกันหมดแล้ว
ตอนเนี้ยอย่าว่าแต่สเกลเลย เล่นยังไงให้ชนะ
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
พังพังพังชิไหพังกันหมดแล้ว
ยากครับผม วาร์ปลงครับผมตอนนี้ อ๋อชนะแล้ววิ่งศาสตร์เลยละครับพี่ชายไปไหนล่ะครับไปไหนผู้ฟาดสวนสู้เหรอมึงสู้เหรอมึงสู้มือเหรอสู้มือ โอ้ยนี่อะไรกันครับเนี่ย กดขวดก่อนนะผมแล้วก็วาร์ปลงฮะ ให้ได้กดครับผมให้ได้ skill สักหน่อยฮะโคนอตโดมแล้วหนีผมแต่ว่าไม่สนใจผมที่ใบนิฟล่าก่อนแต่นิฟล่ามันจะหนีผมเก็บไป2ก่อนฮะช็อตนี้ครับ
ไปเลย
มาช้าแต่ก็มานะโอ้โหแล้วดังเก้นน่ะ
เข้าปะทะตรงนี้
ไม่มีทางทันเลย คือถ้าเป็นตัวอื่นนี่คือ อาจจะวิ่งตามทันนะถ้าเป็นมูนควีนอะไรเงี้ยเนาะ ดังเก้นนี่มันเร็วครับ
ใช่ใช่ ต้อง ulti ใส่มันอะถึงจะฆ่ามันได้
เออใช่แล้วอันเราโห แล้วมันเกิดด้วยเดี๋ยวไม่ใช่มันจะตายง่ายๆด้วยนะตัวเนี้ย เออ ถามแล้วกันไหนๆก็เป็นวิทยาทานแล้ว สมมุติว่า Dungeon Master กำลังหมุนอยู่เนี่ย ulti เวลาที่มันโดดเตะใช่ไหม
อือฮึ อืมอืม
มันหมุนเนี่ยเรามันหมุนอยู่กำลังหมุนหมุนหมุนรอบตัวใช่ไหมมันจะโดนลดเลือดป่ะ
อือฮึ ลดดิลดลดตลอด
จริงเหรอหมุนต่อให้เป็นหมุนจาก ulti ก็ลดใช่ไหม
มันต้องดูว่าจุดที่มันยืนเนี่ยมันจะขยับไหม
มันต้องขยับดิ
ถ้าขยับก็คือโดนลดเลือด
เออไงล่ะ เป็นความรู้ไปอีกครับผมนึกว่าแบบว่ากระโดดเตะมันถ้าเวลาตอนเข้ามาปุ๊บมันก็ต้องแบบ
ตอนแค่ควงก็ลดแล้วฮะ
ตอน เออใช่ตอนที่มันควงเข้าไปอ่ะก็เยอะอยู่อ่ะ แต่ตอนที่กำลังแบบเลือกมุมอ่ะเข้าใจปะ วัยรุ่นเลือกมุมอ่ะ โอ้โห ทำเป็นเล่นไปนะคุณผู้ชมครับเกมนี้ยากครับผม
เขาพยายามจะออยเลยนะ
ต้องเกิดมากอ่ะ โห ยากอ่ะใช่เขาต้องออเดี๋ยวเขาได้เปรียบอ่ะเขารู้ว่าโคนอสเราไม่มีของอ่ะ คือโคนอสต่อให้เกิดอ่ะไอ้ต่อให้แบบว่า
พังพังพังชิบหายพังกันหมดแล้ว
เนี่ยครับผมต่อให้ไม่มีเวลาฟาร์มอ่ะโคนอสก็เป็นแบบนี้ครับผม ถ้าโคนอสได้ฟาร์มครับมันจะเป็นอีกเกมนึงครับผม โอ้โหดูครับนี่ฮะ เห็นไหมโคนอสบอกไม่ได้เล่นเลยครับผม เดี๋ยวไปเอาตังค์ให้เพื่อนร่วมทีมก่อนฮะอันนี้ โอ้แล้วมูนควีนถ้ามูนควีนเกิดนี่ยากเลยนะเพื่อน โอ้โหตายคาป้อมแล้วผมลึกขนาดไหนก็ตายครับผมแล้วเนี่ยครับมี haste อยู่นะฮะช็อตนี้เอาซะหน่อยแล้วกัน haste ไหมล่ะไม่ครับผมใจเย็นนะผมเนี่ยบัตรฮันเตอร์ลากไว้ก่อนครับ1มูลนะผม1มูลแล้ว haste แล้วเนี่ยผมบิงมา ulti เลยครับแล้วตันสวยด้วยเดี๋ยวประเด็นน่ะโอ้โหเราเองก็เจ็บโอ้โหแล้วหนีออกไปก่อนนะโอ้โหโดนเตะลอยนะผมคอพับเลยครับล่วงไปฮะ ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเสียบาแลกหรือเปล่าผมแต่ว่าตัว
โอ้โห
อีทีมมันอยู่กัน 4อ่ะ
เจอคอมโบโคตรซับ
โอ้โหดู โอ้โห เอาให้ตาย Shadow Blade Shadow Blade ตีสู้อยู่โอ้โหนี่ครับผมไม่รู้งานไหนครับผมนี่ครับแต่ว่างานนี้ใช้ได้ครับผมโคนอสเราขับมาพังงาดว่ะเพื่อนเอาวะโคนอสบอกกูเอง ครับผมชาโดว์บอกว่าอยู่ข้างๆครับผมนี่ครับอยู่ข้างเสมอแล้วกดแล้วไม่เสียบาแลกด้วยเพื่อน
โอ้ยคุ้ม คือทีมเราซื้อตัวมานะเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
ไพโลอ่ะ
อ๋อไพโรซื้อมาสวนใช่ไหมเออไม่เป็นไรหรอกตอนนี้มันไม่ได้เงินใช้เยอะ บอกเพื่อนร่วมทีมว่ากดไอ้นี่ไหมล่ะ หรือว่าไม่ต้องกดวะเพื่อนสมุดอะ
สมุดอันไหนนะ
เออเลเวล13มาสมุดเวลอะ ควรไหมเลเวล 13
อ๋อเดี๋ยวให้เพื่อนกด
เออใช่ไหมน่าจะขึ้นมา 44โอเคโอเค
อ๋อไม่มีว่ะกินไปละ เพื่อนกินไปละ
เพื่อนบอกว่าออกอะไรแล้วผม
โอ้เจลาออกคาถาฟ้า
หยาบเลยวะ
ให้มูนหรือเปล่าวะหรือว่านิมโฟล่าวะเนี่ย
กูคิดว่ามันมูลว่ะ มูลโหดมากเลยนะ หรือว่าไม่ก็ให้ดังเก้นอะ เอาเท่ประดับอะประดับ
เดี๋ยวมันใส่ไม่ได้ดิ
นั่นแหละก็เอาประดับไงประดับอะคนเรามันมีเครื่องประดับปะล่ะมึงมีเครื่องประดับปะล่ะ มึงอยากใส่สร้อยปะล่ะนั่นแหละเหมือนกันสร้อยมันทำให้มึงแบบว่าอิ่มข้าวปะล่ะก็ไม่อิ่ม
เออ
แต่มันเท่ไงเฮ้ยต้นโอ้ย เท่แล้วหิว นี่ครับเห็นระยะไกลขนาดนี้เลยนะฮะไกลเกินนะบางทียังคิดเลยว่าไกลเกินหรือเปล่า โอ้โห ได้นูไฟเบดมานี่ก็ทำให้ เราสามารถที่จะกดใส่ศัตรูแล้วก็ตี burn mana ผมกดเพื่อให้ศัตรูเดินช้าแบบช้าจัดเลยครับผม แทบไม่เดินเลยว่าได้ครับผมแล้วก็ปลด skill ของเจลาไซได้ด้วยครับผมนี่ครับโอ้โหดูครับสู้กับมันนะเอาซะหน่อยแล้วกันสวยไปตัวต่อไปกูต้องตีสู้กูต้องแทงแล้วล่ะเพื่อนอะ สวยโคนอสสวยไปต่อนี่มึงทำไรเพื่อน นิมโฟล่าคือคิวต่อไปนี่ผมนูไฟเบดแบบนี้ผม slow แบบนี้ฮะแล้วก็ตีแล้วก็โดด mana ด้วยครับผมนี่ครับตีแล้วดูด mana อะไรนักหนาเราเอาก็ต้องให้ตายดิเพื่อนเอาต้องเอาให้ตายเข้าใจปะ
ตามเพิ่งลืมไปเลย
แล้วนี่ยังไงครับเนี่ยนี่ยังไงครับเนี่ยต้องระวังครับผมระวังโดนวาง อะไรกูนักหนานี่ครับผมนูไฟเบดให้เพื่อนได้ตีครับผมแล้วดูโคนอสเรามาแล้วฮะตอนนี้โคนอสเราแบบอัดจัด โคนอสคงไม่ไหวแล้วจริง หรือว่ามันหิวคิววะเพื่อน
กูว่ามันทนไม่ไหวมันคงหิวจริงๆแหละครอบเลยว่ะ
แต่ความจริงแล้วคือถ้าไปต่อเนี่ยคือ
ได้มูลนะ
ขึ้น ป้อมได้มูลด้วยนะใช่ปะ แต่คงแบบไม่ไหวแล้วจริงอ่ะ มันเกินอดทนนะเข้าใจปะแบบกูไม่ไหวแล้ว มูลเขาอยู่แถวๆนี้ครับผมเนี่ย เอาเลยแล้วกันนะผมสาดคาป้อมแล้วแยกล่างแล้วไงมึงอันติมาครับผมโอ้โหนี่ครับผมตัวเอ้ยลูกน้องมาลูกน้องมา สวยครับผม แล้วดังเก้นเข้ามาโอ้โหตัวนี้แตะต้องไม่ได้จริงนะผม ดังเก้นมาสเตอร์ในตำนานฮะ เกินไปจริงตัวเนี้ยตัวนี้ตัวเดียวคือแบบ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับผม นี่ป้อมเราใกล้ ใกล้จะได้แตะบาแลกครั้งแรกครับคุณผู้ชมครับถ้าเราได้ดันนะแต่ผมว่าคิดว่าทีมเราน่าเสียนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าอีกทีมหนึ่งเขามีมูลควีนนะผมเขาดันเร็วนะฮะ แล้วตอนนี้อีกทีมหนึ่งไม่ได้เสียเปรียบเลยถ้าเขาออมาเนี่ยสู้ยากครับผม เราจะต้องดักเก็บนะฮะตอนนี้ แต่ว่าจะไปดักเก็บเองก็ไม่ได้ครับผมอาจจะต้องให้ไพโลอย่างเงี้ยไปครับเพราะเราเองก็ต้องมาดันครับ เราก็ต้องฟาร์มด้วย
เฮ้ยสเกลออกชิ้นต่อไปออกอะไรวะปกติกูเล่นเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหนี่ถามมึงเลยนะเนี่ย
เชี่ยชิบหายแล้วมึงตายแล้วเพื่อนตอนเนี้ย รถม้ามาว่ะเพื่อน ลาก่อนเพื่อนได้เวลาคิดนานๆเลยเพื่อนทีเนี้ยโอ้ยอูมามิแล้วกูอูมามิกูอูมามิ ขอโทษทีเพื่อน หันกลับไปสักหน่อยไหมล่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเล่น
เล่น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 
เอาว่ะ เล่นนะครับผมเล่นก็ต้องจัดซะหน่อยนะตรงนี้ครับผมมาแล้วนะครับ มันมากันเยอะด้วยดิไม่ได้มาน้อยๆด้วยดิ
ยา แล้ว
เราเองหาเขาเรียกว่าหาเชิงอะนะผมหาเชิงนี่ไงเราเจอมูนควีนผมเนี่ยตัวสำคัญนะผมนี่ครับ เรียก ulti มาลุมครับผมมูนควีนก็คือ ulti แบบว้าวเลยครับผม
หมดแล้ว
ulti แบบปราศจากประโยชน์เลยฮะ แล้วนี่อะไรเนี่ย มึงยี่ห้อไหนเนี่ยโดนนูไฟเบสสักทีครับผมแล้วจบเลยฮะตัวนี้ฮะ
เข้าปะทะตรงนี้
โอ้โหแต่แม่งเร็วดิ แม่งเร็วดิ โอ้โหป้อมด้วย โอ้โหป้อมแตกนะเนี่ยถ้าไม่มากันเนี่ย กูถามจริงอะ
คือเมื่อกี้เล่นบนได้เพราะว่าดังเก้นไม่อยู่ไงต้องรีบเล่น
อ๋อ ก็ได้อยู่นะ33-30ครับผมตอนนี้
ถอยไป
คองไหมล่ะ ถ้าเป็นชิ้นต่อไปปกติสเกลมึงจะออกอะไรวะเนี่ย โอ้โหถ้าคาถาฟ้ามึงต้องมีแล้วปกติ คาถาฟ้าเจาะเกาะ มีอ๋อต้นกูรู้แล้วมึงชอบเล่น
อะไร
เกาะกระดูกมึงเคยเล่นดูดเลือดใหญ่มึงเล่นได้
โอ้ดูเรื่องใหญ่เล่นได้เกาะกระดูกอย่าเพิ่งที่เล่นเอาชักเกิลเฮดชักเกิลเฮด
เออ ใช่ใช่ เออช่างเทสก่อนช่างเทสก่อนนี่ได้
ชิ้นหนึ่งอ่ะชักเกิลเฮดก่อนอ่ะ
ปกติอันนี้คือปกติเลย เอาเป็นของกันสักหน่อยได้เล่น แต่ว่าบิงอะ บิงนี่ของคู่กายเลยนะ
เข้าปะทะตรงนี้
บิงเอาสเกลบางเกมกูก็ไม่ออกไง
เอาไว้ก่อน <laughs> ใช่กูออกไม่ได้เลยเกมเนี่ย
ใช่ไหม
ถ้ากูออกกูก็ตายใช่ปะ
มันจะ
ช่างเทสก่อนฮะ
ตึงมือไปหน่อย
เออตึงมือเกมนี้มันตึงจริงครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหคายาคาเย็นด้วยเดี๋ยวประเด็นนะแล้วตายเองด้วยผมแต่ว่าคาได้คืนอยู่นะฮะได้ทีนึงเยอะจังล่ะเฮ้ยปริมาณครับกล่องเกินนะผมเราต้องกลับก่อนนะโอ้โหเจ็บเหลือเกินนะผมเยอะเกิน
โหมูลคาดาฟ้าอันติโคตรหนัก
โอ้โห
แบ็คมาไม่ทัน
ต้นกูรู้แล้วมึงออกอะไรมึงออกขาหมา
ออกเลยนะฟอร์ดบูบเหรอ
ออกไอหมาฟอสบูมออกบ่อยด้วย
โอ้ยแต่ ยังไอ้สเกลไม่ค่อยเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
ยังเก็บไว้ก่อน เออ แต่ตอนเนี้ยบาแหลกนะครับผม มันกลับมาก็มีประโยชน์แล้วล่ะก็คงต้องเสียแล้วล่ะ เผลอๆเสีย2ด้วยเนี่ย
มันจะเอาล่างไง
ใช่น่าจะเอาล่างด้วย โอ้โห
บ้านเฮียวบอลบึ้มเลี้ยว
ต้องไปต่อครับผมอย่างนี้ต้องไปต่อครับ คีปอย่าให้หายครับผมอย่าให้แผ่วครับถ้างั้นเขาเอาล่างแน่นอนครับผม
พังพังพังชิหายพัง
ชิบหายแล้วเราซื้อเกิดไม่ได้ด้วยดิ
บึ้มเลี้ยว
โอ้โหทำได้แค่มองว่ะ ทำอะไรมากไม่ได้ว่ะจริง
พังกันหมดแล้ว
ไปดึงไว้เลยต้องสู้แล้วล่ะเพื่อนนี่ครับผมตีติดสตันไปก่อนฮะ แล้วหวดครับผมสู้ดิครับผมเพื่อนมาแล้ว
พังพัง
โอ้โห
พังกันหมดแล้ว
นี่เขาจะเอา3ทางเลยเนี่ย มา โคนอสมาแล้วครับผมนี่ครับโดมหน่อยแล้วกันโคนอสบอกว่าโอ้โห โคนอสกูหายไวมากเลยอะ ไม่ได้ใช้โดมครับผมนี่ครับ อีกทีมนึงเขาโถมหนักมากผมเราก็สู้สุดใจผมนี่ครับเก็บเจราก่อนครับตัวแรกครับผมไปแล้วฮะตัวต่อไปผมขอเป็นตัวนี้แล้วกันตัวบางๆหน่อยบางๆนุ่มๆบางๆนุ่มๆครับผมแต่ว่าข้างหลังอะเยอะเกินนะต้นเพื่อนเลยมึงเห็นไหมเนี่ย ครบปริมาณครบกล่องเต็มที่เลยผมเก็บคนเดียวผม2 คิวนะฮะ มารถม้ามาโอ้โห
โอ้โหไม่ทีมกูไปไหนหมดอ่ะเอ้า
โอ้โห นู่นไงได้ยินเสียงวะล่ะไปไหนหมดอ่ะวอดคิว
โอ้โหหนักว่ะหนักเลยหนักเลยเกมนี้หนักหนักจัดเลย
นี่น่าจะเป็นไฟแบบสุดท้ายแล้วผมเขาเปิดกันแล้วนะครับผมโอ้โหไม่รอแล้วครับใครจะรอได้นะครับผมดีครับ โคนอตโดมครับช็อตนี้ผมต้องเอาให้ตายสักตัวนะเพื่อน ถ้าไม่งั้นกูตายเนี่ยเราเองก็เจ็บครับผมอยู่ตรงนี้ผมก็สู้เจลาผมหัวตรงนี้กับเจลาแล้วเจลาตายผมเราฟื้นกลับมาผมโอ้โห กูโดนอะไรวะเนี่ย ต้อง buyback ครับผม โอ้โหสู้สุดใจจริงครับช็อตนี้ฮะ มึงจะเตะกูจริงเหรอเพื่อน โอ้จะเตะเตะก็ได้เตะก็ได้โอ้โห โอ้โหเสีย3คนกูก็ไม่ไหวแล้วครับเพื่อนแล้วดูว่าผมชาโดโดนเตะลอยผมนี่ครับ
โอ้ไพโลเขาไม่ยอมซื้ออ่ะโอ้โหหมดแล้วนี่หว่าโอ้โคตรเหงาเลย
หมดแล้วทุกอย่างเพื่อน
แล้วไม่ซื้อของด้วย ก็อย่างที่บอกนะครับก็ feel Scout คือแบกได้แต่ชนะไหมไม่รู้
ฟิลแฟน
kill เยอะแน่นอน
แล้วก็อีกทีนึงก็โถมเข้ามาป้อมแล้วครับผมตรงนี้ก็น่าจะจบแล้วครับผม16 kill ตาย6 assist 11ครับผมผู้ชมครับก็สู้ไม่ได้ก็คือยอมแพ้ผมยอมรับชะตากรรมอันนี้พลาดครับผม เอาเป็นว่าอยากดูตัวไหนคอมเมนต์บอกกันแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่อยากดูตัวไหนก็นะครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกครับแล้วก็กดไลค์ให้กับคอมเมนต์ที่ตัวที่คุณอยากดูนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสูญสลายบ๊ายบาย
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ stream สดทุกวัน 3 ทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย